คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมเคยทราบไหมคะว่าการดูแลตัวเองบางทีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ค่ะ
บางทีเราก็ว่าเราดูแลตัวเองแล้วนะคะออกกำลังกายก็แล้วดีท็อกเอยทำแทบทุกอย่างค่ะแต่ปัญหาบางอย่างก็ยังไม่หมดไปนะคะเพราะว่าเรากำลังดูแลตัวเองในทางที่ผิดค่ะคือเคยสังเกตบ้างไหมคะว่าทำไมปัญหาการขับถ่ายยังไม่หมดไปผิวพรรณไม่เคยไม่เคยจะสดใสขึ้นมาบางคนเป็นสิวแล้วเป็นสิวซ้ำนะคะแถมมีอาการป่วยง่ายเครียดง่ายสุขภาพอื่นๆก็ตามมาอีกเพียบเลยค่ะวันนี้นะคะเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องของการดูแลตัวเองกันอย่างถูกวิธีนะคะขอต้อนรับค่ะเภสัชกรหญิงนะคะดรพรวณิชเจริญพุทธคุณค่ะหรือดรกิ่งผู้เชี่ยวชาญทางด้านโภชนาการค่ะสวัสดีค่
เรียบร้อยแล้วลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมอกิ่งคร
ะ
สวัสดีค่ะ สัวัสดีค่ะ
บ นี
ค่ะมาแบบว่าผิวสวยมากอย่างนี้น่าเชื่อถือ
่ นี่ไงผิวพรรณดูแล
สู้พิธีกรได้หรือเปล่าคะ
ได้เลยค่ะ
เขาบอกว่า
คนคนติดตามก็ผิวพรรณดีขนาดเป็นโอ้โหผู้ชายแล้วยังเห็นเลยผิวพรรณใสแจ๋วเลย
ใช่
คือต้องบอกว่าทุกวันนี้คนเรามักจะ
อ่า
ค่ะ
ดูแลตัวเองในทางที่ผิดยังไงบ้างอะ
อืม
ค่ะ
คะ
จริงๆแล้วเนี่ยกิ่งก็ไม่เชิงบอกว่าทุกคนเนี่ยกำลังดูแลวิธีตัวเองในทางที่ผิดนะคะ
ค่ะ
แต่เพียงว่าอาจจะดูแลไม่ครบถ้วนหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
อย่างหลาย ๆ คนเนี่ยมีปัญหาเรื่องของเป็นสิวเรื้อรัง แล้วก็พยายามที่จะหาครีมนู่นนั่นนี่หรือว่าหาอาหารเสริมต่างๆ
ค่ะ
มาดูแลผิว แต่บางทีเนี่ยลืมดูแลในบางเรื่องไปนะคะก็คือเรื่องของลำไส้ค่ะ
อืม อ๋อเหรอฮะ
ค่ะระบบขับ
ใช่แล้ว
นี่ไงเขาบอกวิธีง่ายๆเริ่มต้นเนี่ยคือทำมาช้านานแล้วนะ
ถ่าย
อืม
ตั้งแต่สมัยจีนเป็นพันๆปีหรือว่าสมัยสุโขทัยอยุธยาจะมีหมอมาตรวจคือเขาจะดูที่อุจจาระลักษณะอุจจาระใช่
อ๋
ใช่
ไหมครับ
อ
ใช่
หมอ
ใช่
แล้วค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในลำไส้ของเราอ่ะมันไม่ใช่เพียงแค่ระบบที่เป็นเรื่องของการย่อยอาหารดูดซึมสารอาหาร
ค่ะ
แล้วก็ขับพวกสารพิษสารเคมีหรือว่ากากใยออก แต่ว่าจริงๆเนี่ยในในทางเดินลำไส้ของเราเนี่ยค่ะยังเป็นที่อยู่ของระบบภูมิคุ้มกันนะคะถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เลย แล้วก็
ค่ะ
เป็นที่อยู่ของระบบประสาทต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ
เราเคยสังเกตไหมคะเวลาตื่นเต้นก็จะรู้สึกปั่นป่วนในท้องมวนท้อง
เป็นค่ะ
อ่าเขา
หรือ
อัน
เรียกว่า
ว่าเจอคน
นี้เป็น
ปากลง
หล่อๆ
เลย
กระเพาะอะไร
ก็มวนท้อง
อ่า
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
เนี่ยแหละค่ะก็เราก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วลำไส้ของเราเนี่ยเป็นเหมือนสมองส่วนที่สองของร่างกายเลยค่ะดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการขับถ่าย
ค่ะ
อืม
แต่ยังมีความสัมพันธ์ในเรื่องของสุขภาพองค์รวมอีกด้วยค่ะ
ดังนั้นเห็นบอกว่ามันก็จะส่งผลกับร่างกายโดยตรงถ้าเราขับถ่ายไม่ดี
ถูกต้องค่ะ เบื้องต้นเนี่ยกิ่งอยากให้ลองสำรวจตัวเองก่อนค่ะว่าลำไส้เนี่ยเป็นปกติหรือไม่นะคะ
เออ
อย่างแรกเลยนะคะ ลองสังเกตว่าถ้ามีอาการเขาเรียกว่า ท้องอืดท้องเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยว
อ่าฮะ
อ่าอ่าอ่า
เอออันนี้ก็จะสื่อว่าระบบการย่อยเนี่ยอาจจะไม่โอเคใช่
อ่าฮะ
อืม
ไหมคะ อย่างที่สองเนี่ยอาจจะลองสังเกตจากการขับถ่ายว่าท้องผูกไหมนิยามของท้องผูกนี่คือลองดูว่าในหนึ่งวันค่ะควรจะต้องถ่ายอย่างน้อยหนึ่งครั้งค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าหนึ่งวันไม่ถ่ายหนึ่งครั้งเนี่ยแสดงว่าอาจมีสัญญาณเตือนว่าระบบ การขับถ่ายของเสียเนี่ยไม่โอเคนะคะ
ผิดปกติ
ค่ะ
ใช่แล้วก็แบบที่สามก็คือสังเกตลักษณะของอุจจาระที่พี่โนบอกมาค่ะว่าสิ่งที่ขับถ่ายออกมาค่ะมีลักษณะที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
healthy stool หรือเปล่าหรือว่าอุจจาระแบบสุขภาพดีไหม
เอาแล้วเราจะดูยังไงว่ามันสุขภาพดีหรือ
เออเออ
ไม่แข็งเกินไป
เปล่า
ไม่แข็งเกินไปค่ะจริงๆเนี่ยในต่างประเทศนะคะก็จะมีการจัด
ไม่เหลวเกินไป
type เลยเป็นชนิดเลยนะคะประมาณอยู่ประมาณ
ค่ะ
หกถึงเจ็ด ชนิดนะคะถ้าประเภทที่เหมาะสมเนี่ยถ้าเป็น type เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นประเภทที่สามที่สี่ค่ะคือถ้าลักษณะว่าง่ายก็คือเหมือนต้องเป็นรถไฟขบวนเดียวไม่แห้งไม่แข็งเกินไปไม่เหลวเกินไปอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหมีวิธีการดู
ลองไป search ใน Google กันได้
ค่ะ
แสดงว่าการสิ่งที่เรากินเข้าไปก็ต้องมีทั้งตัวไฟเบอร์มีทั้งโปรไบโอติกอะไรอย่างเงี้ยแต่มันจะไปสรรหาที่ไหนล่ะคะ
นะคะ ใช่ค่ะกิ่งบอกอย่างนี้ค่ะว่าหลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจผิดเวลาท้องผูกก็พึ่งพาแต่ยาถ่ายยาระบายซึ่งอันนี้ไม่โอเคเป็นการดูแลตัวเองที่ผิดนะคะเพราะว่าการใช้ยาถ่ายยาระบายต่อเนื่องนานๆเราน่าจะทราบผลเสียกันอยู่แล้ว
เออ ค่ะ
ครับ
นะว่าก็จะทำให้ลำไส้เนี่ยเขาเรียกว่า
บาง
ขี้ใช่ลำไส้ขี้เกียจเพราะเหมือนต้องกระตุ้นอยู่ตลอดถึงจะขับถ่ายวันไหนไม่กระตุ้นก็โอเคฉันไม่ถ่ายละกันไม่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ
เกีย อืม
เคยมีผู้รู้บอกมาว่าลำไส้เราจะมีเมือกทั้งเมือกดีและเมือกไม่ดีใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้เมือกดีเนี่ยบางทียาถ่ายมันไปเอาเมือกดีของลำไส้ออกไปด้วย
ค่ะ
เนี่ยมันจะเป็นปัญหาตอนหลังอีกหน่อย
ใช่
จะลองชิมไหม
คือ คือจริงๆเนี่ยน่าจะสื่อสารเอานี่กำลังจะกินแล้วนะคะ
ไม่สน เวลาจำกัดค่ะ
แล้วเดี๋ยวนะแล้วแล้วแล้ว
เวลาจำกัดผมก็กินด้วยเลยแล้ว
ได้เลยค่ะ
เนี่ยค่ะ
กัน
วิธีการเลือกนะคะก็คือ
ไฟโบติก
คือยังไงคะ
ว่าการดูแลเนี่ยจะต้องเลือกนะคะตัวของสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ที่เรียกว่าเป็นกลุ่มของไฟเบอร์ชนิดพิเศษเนาะหรือเรียกว่าพรีไบโอติกนะอย่างเช่นฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นะคะหรือว่าสารอาหารกัวกัมนะคะ
อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โน่คะอย่ากรอกปากค่ะ
psyllium husk ไคโต ค่ะ
ไม่ใช่
ชงดื่มละลายน้ำนะคะ
ผมกำลังโชว์ให้ดูอยู่ว่าผมจะชงเลย
อย่างอย่าง
ดูท่าตก
ได้
หมอ
ตอนนั้น
เลยค่ะ
คุยต่อหมอคุยต่อ
ตกใจ
ได้ค่ะใน Fibrotic ตัวนี้นะคะก็จะมีเส้นใยไฟเบอร์ชนิดพิเศษนะคะที่ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการเจริญเติบโตของแบคทีเรียชนิดดีที่พี่โน่บอกค่ะว่าจะสร้างเมือกดีๆนะคะ
ค่ะ
ครับในลำไส้
ที่ดูแลลำไส้เรา